แล้วนะครับสำหรับคนพิการนะแล้วก็ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจำนวนกว่า 12.4 ล้านราย 12.4 ล้าน แล้วก็คนพิการอีกประมาณ 12.15 ล้านราย ก็จะได้เงินได้ทองแม่ ตามการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็น cash no digital เป็น cash เป็นเงินสดเป็นอะไร ซึ่งคุณก็สามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยได้ตามอัธยา ไปนวดไปใช้บริการ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรต่างๆ สังสรรค์ตามสะดวกสบายเพราะมันเป็นเงินสด ไม่ต้องผ่านองค์ผ่านแอปใดๆ ผ่านพร้อมเพย์ เขาก็จะตรงไปเลยกับบัญชีที่คุณผูกไว้กับพร้อมเพย์ย้ำแล้วย้ำอีก แต่ถามว่าเอ้ยฉันลืมผูกรอบนี้เดี๋ยวเขาจะโอนให้อีก2รอบในเดือนถัดไป แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เกลจริงๆเขาก็จะเอาเงินกลับคืนเข้าสู่รัฐบาลนะจ๊ะ ซึ่งถามว่าจะได้เมื่อไหร่ 25 นี้ได้ทุกคนไหม ถ้าเป็นกลุ่มคนพิการกับเลขบัตรประชาชนนะครับ ที่ลงท้ายด้วย0เธอจะได้ก่อนเลยในวันที่ 25 กันยายนที่กำลังจะถึงก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง วันที่ 26 ลงท้ายด้วยเลข 1 กับเลข 2 เลขท้ายบัตรประชาชนนะ 1 2 3 ก็จะได้ 26 ส่วนมันจะหยุดนะ ก็คือ 27 เนี่ย 4 5 6 7 ก็คือจะได้ แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์ วันที่ 30 กันยาเปิดมาอีกทีหนึ่งก็คือเลข 8 เลข 9 มาจบ ทุกคนได้ 10,000 ถ้วนนะสำหรับกลุ่มคนพิการนะได้ตั้งแต่วันที่ 25 ทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยอะไร ถ้าคุณเป็นกลุ่มคนพิการเธอได้ก่อน 25 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่ากลุ่มพวกนี้ก็คือทำไมจะได้ก่อนเงินสด 10,000 บาท โดยเขาเชื่อว่านะครับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะใช้เงินเลย จะไม่เอาเงินไปเก็บไปซ่อนใดๆทั้งสิ้น ก็คือจะเป็นกลุ่มที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนได้อย่างอลังการล้านเจ็ดเพราะว่าได้เงินมาก็จะใช้เลย แต่อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้มันมีหลายพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติ เขาใช้แน่ค่ะ เพราะว่ามันประสบภัยพิบัติค่ะ อย่างคนที่อยู่เชียงรายใช้เลยกระหน่ำแต่ในมุมเราเรารู้สึกว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องออกแล้ว เรื่องของหลังจากนี้ในการฟื้นฟูอ่ะคนในประเทศหรือว่าโครงการที่จะต้องเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆต้องออกอย่างหนัก เพราะอะไรต้องการฟื้นฟูค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสมัย นายกทักษิณแกเป็นนายกแกโดนสึนามิ ตอนนั้นมีสึนามิ แกจัดมิสยูนิเวิร์สเลย ให้คนทั้งโลกมาตื่นตัวจัดงานใหญ่ได้เป็น exhibition ในขนาดแบบระดับ grand ของโลกใบนี้รองรับนางงามด้วยทั่วโลกมาเมืองไทย เพราะอะไรต้องการแสดงให้เห็นศักยภาพว่าหลังจากเกิดภัยพิบัติเธอมาเลยค่ะ เมืองไทยปลอดภัยแล้วเมืองไทยพร้อม service อะไรต่างๆนานาเลิศๆแล้วก็พานางงามไปโปรโมทตอนนั้นอันนี้คุณทักษิณ และยังไม่พอตอนช่วงสึนามิบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น ตอนแรกเขาจะไป outing กันที่อื่นเขาเปลี่ยนเลยไป ลงพื้นที่ในการ outing จัดงานบริษัทงานใหญ่เลยของเขาเอาพนักงานทั้งหมดไปลงในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติสึนามิณขณะนั้นมันคือการฟื้นฟูหลังจากที่เกิดภัยพิบัติซึ่งก็ต้องเกิดค่ะ ไปเที่ยวกันเยอะๆเชียงรายแต่ว่าตอนนี้คือถ้าไปก็คือไปช่วยคนละ แต่หลังจากนี้มันก็ต้องคือต้องทำให้เศรษฐกิจเขาหมุนเวียนเกิดเพิ่มเติมมากขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ภัยพิบัติเราเคยโปรโมทว่าเราจะพาไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวก็คือเมืองรองนั่นแหละแต่จริงๆเมืองรองอาจจะไม่พอละต้องมีแคมเปญใหม่ อันนี้เสนอไปยังคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬา ต้องมีแคมเปญ เที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังภัยพิบัติ เที่ยว ช่วยคน เที่ยวน้ำใจไทยอะไรก็ว่าไปไปคิดเอาแต่ว่าต้องมี ไปในพื้นที่ที่จะต้องมีต่างๆไหลเรือไฟเดี๋ยวจะมีแล้วไม่รู้จะได้ไหลหรือเปล่าเพราะว่าน้ำมาแล้วอย่างหนักเลยไม่รู้น้ำจะท่วมหรือเปล่ามันไหลออกมาแล้วตอนนี้น้ำป่งน้ำป่าอะไรคนเชียงรายน่าสงสารมาก ใครมีตังมีอะไรเธอไปช่วยกันจ่ายเงินหน่อยนะคะใครมีเงินมีทองมีทรัพย์สินอะไรใดๆที่อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องก็ดูของพี่บุ๋มนี่ก็น่าเชื่อถือนะไปเงินไม่หายของเซเลบดาราต่างๆที่เขาไปหรือมูลนิธิที่น่าเชื่อถือสภากาชาดไทยอย่างเงี้ยก็บริจาคได้นะครับและถ้าสมมุติว่าใครไม่มีเงินไม่มีอะไรก็บริจาคเป็นช่วยแรงช่วยอะไรกันไปช่วยหน่อยเพราะเขาน่าสงสารที่เชียงราย